สวัสดีครับ ผมเล็กจาก Thaicar-accessories นะครับวันนี้ผมอยู่กับ All New Pajero ตัวใหม่นะครับขับสี่ นะวันนี้ลูกค้าได้มาทำการปลดล็อกหน้าจอจากเรานะครับ แล้วก็ติดกล่อง AV in ต่อ Car Wi-Fi ต่อ TV digital นะครับ ก็มาในส่วนของโหมดของกล้องรอบคันนะครับ กล้องรอบคันก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็เปลี่ยนได้เปลี่ยนมุมมองได้ นะครับ อ่าแล้วก็เรามาดูโหมดกล้องถอยหลังกันนะครับ อ่าหน้าจอก็ตัดเป็นกล้องถอยหลังให้ นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูโหมดอื่นกันต่อครับ ตอนนี้เป็นโหมดของ Car Wi-Fi นะครับ Mirror Link นะฮะ อ่าเรามา ขับรถกันดูนะครับ ตอนนี้เราได้ทำการปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า แล้วก็เลื่อนไปข้างหน้ากัน ซึ่งตอนนี้อยู่ในโหมดของ Car Wi-Fi เรามาในส่วนของโหมด TV digital กันบ้างนะครับ ก็กดเปลี่ยนโหมด
อาชีพอะไร
อ่า นี่ก็เป็น TV digital แล้วครับ แล้วก็
จะเด็กเล็กหรือเด็กโต
มัลติมีเดียต่างๆนะครับ ใช้งานได้ปกติ เหมือนเดิม นะครับ
ทุกคนทุกวัย
อ่าเลื่อนช่องกันดู อ่า
สอง สอง สี่ สี่ สอง ศูนย์ สี่ สี่ คุณจะได้รับสิทธิการรับรู้ข้อมูลข่าวสารของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร
ก็ตรงนี้เราก็จะมีสวิตช์ไว้ให้สองตัวนะครับ
ตามหลักการที่ว่า
ตัวแรกก็คือเปิดปิดอ่า AV นะฮะในโหมดของโรงงานเดิมนะครับ ส่วนตัวที่สองก็เป็นโหมดของอ่า จี พี เอส นะครับ หรือว่า Speed Navi นะฮะในกรณีที่ดู อ่า Navi นะครับ อ่า นะครับ
นะครับ
โอเค
รวมทั้งยังออกอากาศให้แฟนรายการวิทยุ เอฟ เอ็มแปดสิบเจ็ดจุดห้าเมกะเฮิรตซ์ในสิบสี่จำหน่ายทั่วทั้งประเทศนะครับติดตามรับฟังกันได้
ก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจงานติดตั้งนะครับก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาทางทีมงาน Thaicar Accessories ได้นะครับวันนี้ผมเล็ก Thaicar Accessories ก็ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้ครับ
เอ เอ็ม เจ็ด ดูได้
ขอบคุณครับ
แอปพลิเค